ประชาชน นะครับภาคอีสานเนี่ยนะครับที่ผมเองเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ทางภาคอีสานอยู่จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็อยู่ในเขตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ภาคอีสานเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับก็ถูกอุทกภัย นะครับก็ได้รับความเสียหายก่อนหน้านี้เราก็มีภัยแล้งแล้วก็มาอุทกภัยนะครับส่วนพื้นที่ ที่อยู่บริเวณเรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้ที่ปลูกข้าวหอมมะลินะครับ ปีนี้นะครับ ก็พืชผลทางการเกษตรดีนะครับเพราะว่า มีน้ำอุดมสมบูรณ์ไม่ถึงกับท่วมนะครับ แต่ปัญหาที่ตามมาในขณะนี้ก็คือราคาข้าวหอมมะลินะครับที่ตกต่ำ ปัจจุบันเนี่ยข้าวเปลือกเหลือกิโลกรัมละแปดบาท ปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรต้องซื้อปุ๋ยนะครับใส่ข้าวเนี่ยถุงละเก้าร้อยบาท รถเกี่ยวข้าวเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยราคาไร่ละหกร้อยบาทเพราะอะไรครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นราคาไม่งั้นเนี่ยรถเกี่ยวเขาไม่เกี่ยวให้ นะครับ คราวนี้เนี่ยมาดูครับ อันนี้เนี่ยคือราคานะครับ ข้าวหอมมะลิใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ ลูกเขาเขียนบอกว่าข้าวหอมใหม่ต้นฤดูคุณภาพพิเศษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย New Crop นะครับ Aromatic เนี่ย สื่อมวลชนเห็นไหมครับเขียนไว้ว่าสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแต่หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ แสดงให้เห็นได้ว่าอะไรครับว่าราคาข้าวเนี่ยมันตกต่ำอย่างแรงเลยนะครับคือปกติเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยคุณได้ถุงเดียวแต่ตอนนี้นะครับ ขายอยู่ใน ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับต้องแถมฟรีอีกถุงหนึ่งอ่ะแสดงให้เห็นว่าราคาข้าวสารเนี่ยนะครับก็ตกต่ำอย่างมากนะครับ ถัดไปเลยครับ นี่ครับ นี่อยู่ใน ซุป ร้านขายขนาดใหญ่เลยนะครับก็คือ ร้านเทสโก้นะครับ นี่สื่อมวลชนดูสิครับว่า ข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รูปถัดไปเลยดูใกล้ๆเลยนะครับ ราคาปกตินะครับ สองร้อยยี่สิบเก้าบาท ลดเหลืออยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับนี่คือราคาล่าสุดเลยนะครับ สิ่งที่ผมจะเรียนนะครับ ฟ้องสื่อมวลชนแล้วก็เรียกร้องไปถึง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหรือลุงตู่นะครับและ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยว่า รัฐบาลนะครับท่านต้องเอาใจใส่นะครับ ที่จะเร่งหาตลาด สำหรับ ข้าวนะครับที่กำลังจะออกใหม่ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่งั้นเนี่ย พอถึงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยที่ข้าวออกเยอะๆนะครับ ผมคิดว่าราคาข้าวเนี่ยนะครับ จะเหลือกิโลกรัมละห้าบาทเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยแปดบาทและขณะเดียวกันเนี่ยต้องเรียนกับสื่อมวลชนนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับไม่ได้ เร่งใส่ใจไม่ได้ดูแลในปัญหาเรื่องราคาข้าวเลยนะครับ ไม่เห็นมีรัฐมนตรีคนไหนนะครับ ในรัฐบาลเนี่ยไปดูแลเรื่องราคาข้าวเลย นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ผมต้องเรียนนะครับว่าข้าวภาคอีสานเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นนาปีนะครับภาคอีสานเนี่ยปีหนึ่งก็จะทำนาครั้งเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยก็อยากจะเร่งให้ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับได้เร่งในการส่งออกแล้วก็มีมาตรการในการที่จะพยุงดูแลราคาข้าวไม่ให้ตกต่ำซึ่งขณะนี้นะครับต้องเรียนว่าประชาชนเนี่ยเกษตรกรชาวนาภาคอีสานเนี่ยเดือดร้อนจริงๆนะครับขายข้าวในราคานี้ก็ถือว่าขาดทุนนะครับเพราะว่าต้นทุนเนี่ยสูงมาก ผลกระทบครับ กระทบไปเห็นไปถึงอะไรครับดูครับ เนื่องจากว่าราคาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยราคาตกต่ำโดยเฉพาะราคาข้าว สไลด์ถัดไป ที่รัฐบาลเนี่ยนะครับ มีนโยบายออกมาใหม่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบอกว่าคนละครึ่งเฟสสาม นะครับ ที่บอกว่าถ้าผู้สมัครใหม่เนี่ยนะครับให้รวดเดียวเลย สี่พันห้าร้อย แต่ถ้า คนละครึ่งระยะสามนะครับก็คือให้เพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคน นะครับ แต่จำนวนไม่เกินยี่สิบแปดล้านคน แต่ปรากฏว่าอะไรครับ สิ่งที่สะท้อนเนี่ยในทางภาคอีสานเนี่ยนะครับ คือประชาชนเนี่ยไม่มีเงินครับคนละครึ่งก็ไม่มีครับ ครึ่งหนึ่งก็ไม่มีแล้วนะครับทำให้ ยอด ประชาชนที่จะมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ย ในรอบที่สามเนี่ยนะครับมันน้อยนะครับแล้วก็ช้าแล้วก็ไม่ เรียกว่าไม่โดนใจประชาชนนะเพราะอะไรครับเพราะประชาชนไม่มีเงินที่จะมาเสียครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ราคา ข้าวราคาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยในภาคอีสานเนี่ยนะครับ ตกไปหมด และขณะเดียวกันเนี่ยของกินของใช้มันก็ราคาแพงนะครับก็อยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยนะครับสะท้อนให้เห็นเลยครับว่านโยบายเนี่ยที่รัฐบาลออกไปเนี่ย มันไม่ มันไม่โดนใจประชาชนนะครับ ประชาชนทางภาคอีสานก็ฝากผมมาบอกว่าตอนนี้ครึ่งหนึ่งก็ไม่มีแล้วครับอยากให้รัฐบาลเนี่ยเร่งในการเยียวยาช่วยเหลือนะครับประชาชนเนี่ยนะครับที่ปีนี้นะครับโดนทั้งโควิดนะครับโดนทั้งอุทกภัยโดนทั้งภัยแล้งนะครับ แต่ขณะนี้รัฐบาลเนี่ยยังไม่มีอะไรที่จะไปเยียวยาไปช่วยเหลือประชาชนในภาคอีสานเลยนะครับยังปล่อย ให้ ประสบตามยถากรรมผมเห็นรัฐบาลไปทางภาคอีสานก็ไปแจกถุงยังชีพนะครับ ให้ถุงยังชีพหมู่บ้านละร้อยถุงนะครับหมู่บ้านละห้าสิบถุงซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับกินสองวันก็หมดแล้วนะครับแต่อยากให้รัฐบาลเนี่ยเร่งช่วยเหลือโดยเฉพาะราคาข้าวที่ตกต่ำในขณะนี้ครับ